เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Speedrunner นะครับผมแม่ ไม่ได้ cast เกมมานานนะครับ ช่วงนี้ลงแต่ How to นะครับ ก็ได้ gaming gear ใหม่มาเยอะแยะเลย ทั้งเมาส์ ทั้งหูฟัง ทั้ง ฐานรอง ทั้งเยอะแยะครับแม่ ก็คงไม่อัดให้ดู test เมาส์ น้องมาเฉยเลย เราเล่น multiplayer ดีกว่า แป๊บนึงขอคุยกับน้องก่อน มาต่อ เมื่อกี้ น้องเรียกเฉย ก็ เวอร์ชัน beta นะครับ ก็เพิ่งซื้อมา Speedrunner ราคา 270 TrueMoney นะครับ ก็ ไปหาซื้อกันได้นะครับ ผมก็จะขอเล่นคนเดียวแล้วกัน เพราะว่า ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ เพื่อนนี่ มันไม่มีใครมีจริง แล้วก็อีกอย่างผมเนี่ยเน็ตไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ผมก็เลย จะ player 2อยากมันเป็นปลาฉลามครับ เป็นไม่เอา เดี๋ยวมันหลง ผมไม่โคตรชอบหลงเลย โอเค ไปเลย ถ้างั้นเราก็เริ่ม รอเริ่มนะครับ พิมพ์แชท พิมพ์แชทไป เราก็จะเลือกด่านนี้แล้วกันผมชอบนะครับ รอบที่แล้วผม cast ไปแล้วนะครับ มัน fail เพราะว่าเสียงเกมนี่โคตรดัง ดังกลบเสียงผมเลย ก็ ลองมา cast ใหม่ ก็ ผมตั้งแล้ว ดูมาเดี๋ยวจะบอกว่าเกมนี้ผมนี่เซียนมาก ชนะ บ่อยมาก ชนะจนเบื่อครับ บอกแค่นี้ โคตรอวดดี อ๋อ จะอุ้ย fail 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 ไม่มีใครแบ่ง item เราเลย เรางอน เราไปก็ได้ ไม่มีใครสนใจเรา ระวังระเบิด เรา วิ่งไปแล้ว สไลด์มาโคตรหล่อเลยสเกล ทำไมในเกมมันทำไม่ได้วะฮะ อุ้ยอุ้ยผมนี่อึ้ง ผมนี่ตะลึง ตะลึง ทำให้ฉันตะลึง ตะลึง ตะลึง ตึงตึง ตะลึง ตึงตึง ตะลึง ตึงตึง ตึง อุ้ยอุ้ย ตก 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 มาแล้วครับด้วยความเร็ว อ๋อ เข้าที่บุตอ๋อ มาด้วยความเร็วสูง ด้วยความเร็วสูง อ้าว แย่ง item กูอีก โอ้ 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 fuck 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 เกิดอาการ lag เกิดอาการ lag ขึ้นไป ขี้โกงไหมล่ะ โอ้ยจะมาดื้อจะ โอ้โอ้โอ้โห ผมนี่แทบไม่รอด ไม้ก็รอดมาได้อย่างไร มานี่จะโอ้โหดึงกันเป็นทอดๆอย่าพึ่งรอด้วย โอ้โห ไอ้เหี้ย อุ๊ยหลุดคำหยาบขอโทษขออภัย อู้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 ทำไมตอนนี้เราจะล้างท้ายล้างท้ายล้างท้าย อุ้ยอุ้ยอะไรระเบิดทำไมมีระเบิดระเบิดอะไรทำไมอยู่ดีขึ้นระเบิดทำไมอยู่ดีขึ้นระเบิดด้านบน ลิ้นพัน ระเบิดระเบิดเฉยเลยระเบิดเฉยเลยโอ้ตอนนี้แหลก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  อู้มาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ผมมาแล้วผมวิ่ง เมื่อกี้แหลก ขออภัย มันเป็น sudden death หรือว่าอะไรอู้อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวปวดอย่าอย่าอย่า วิ่งแล้วกู โอ้โหผมนี่มาด้วยความเร็วด้วยการวางกล่องหลอกแดก อ๋อมี player ครบ4คนแต่ที่จับเวลาเมื่อกี้นี่คือ ทำให้กรอบจอมันเล็กลงไอ้กรอบแดงๆครับถ้าคุณสังเกตดูดีๆ โอ้โหวิ่งแล้วครับเอ๋รอใครตะลิบินเอ๋ เอ๋วิ่งมาอ้าวชนะเป็นไง สุดยอดสุดยอดโอ้โหผมนี่บินมาเลย อุ้ย ใช้ไอเทมเปลืองไม่โดนเฉยเลยครับ มาด้วยความหล่อเท่ โอ้โห มันมาเป็นไอเทม มาโอ้โหตกตกตกอุ้ยรอดมาได้ อู้ไปเลยไปเลยเอาไม่โดนใครด้วย เอาไปข้างล่างครับไปข้างล่างด้วยความรวดเร็วครับตอนนี้ไม่สนใจไอเทม เข้าช่วงนี้ครับ พอผมเข้าด่านนี้แล้วผมชอบแหลก นะครับ มาช่วงนี้แล้วก็เริ่มจะแหลกแล้ว อู้ยาอย่าปู้ยี่ปู้ยำ ให้อภัยคนแหลกบ้าง มาแล้วครับท่านผู้ชมครับแหม ผมนี่รีบวิ่งเลย เอาชนะเฉยเลยเมื่อกี้นี่แหลกมากๆเนี่ยเข้าไอ้ตรงฉากเมื่อกี้ครับผมจะโคตรแหลกเลยไม่ได้เกี่ยวกับคอมผมแล้ว ฟาบ มาที่สุดขี้โกง โอ้โห สงสัยมีอะไรเปิดอยู่แน่เลยครับ สงสัยหน้าจอผมนี่ เอา เฉยเลย เอาโคตรขี้โกงบอกเลย เดี๋ยวผมขอคัดออกไปดูหน้านอกหน้าจอก่อนว่ามีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอกครับ เล่นด่านอะไรดีไนท์คลับ ผมจะเล่นสัก4ด่านแล้วกันนะครับวันนี้หรือแล้วแต่อารมณ์ครับ มาแล้วไนท์คลับ ชื่อก็บ่งบอก ผมเป็นคนเก็บบูทไว้ใช้ทีหลังสไลด์มาอู้อู้โอ้โหนี่ไงมันเอาไว้ใช้เวลานี้เอาไว้ใช้เวลานี้ ใช้เวลานี้วางกล่องหลอกควายอู้เราได้เราโคตรแย่ง โคตรแย่งครับบอกเลย บอกเลยว่าด่านนี้เซียน <laughs> มาอย่างกับ Attack on Titan อู้โหผมนี่วิ่งผมนี่สว่านผมนี่สว่านเลย อู้ทำไมผมโดนดึง โดนดึงต้องแบบ Attack Attack TD Attack 3มิติอู้โหจังหวะนี้ ผมนี่โคตรแหลก บอกเลยเมื่อกี้ผมนี่โคตรแหลกตรงนี้ใครฉลาดจะไปทางนี้แต่ตอนนี้กูตาย first blood ไป โอ้โหโคตรน่าเซ็งเลยครับบอกตรง วางระเบิดไปฉลามวางระเบิดโอ้โหฉลามนี่โคตรเทพบอกเลย ฉลามนี่หลบแบบดิจิตอล อ๋อตอนนี้ speedrunner แม่งแบบสวิงสวิงไม่ได้ไปฉลามวิ่ง boost มาโหนสลิง ตอนนี้ทั้งสองกดเก็บฉลามได้ฉลามโหนฉลามใช้ อ๋อฉลามนี่เก่งมากผมนี่เชียร์ฉลามเลย โอ้โห ฉลาม professor โอ้โหฉลามแม่งไม่ professor แล้วจังหวะนี้ ทำไมผม lag วะ เมื่อวาน cast ก็ไม่ lag นะครับ โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้รอด้วยรอ เราด้วย โอ้ยอยาผมนี่วิ่ง วิ่งมาด้วยความเร็วสูง ผมนี่ได้ item ผมนี่ใช้ไม่ได้อีก อู้ผม boost ผมวิ่งไปเลย โอ้จะ ชุบ boost มาแล้วครับ boost มาแล้ว boost มาแล้ว ด้วยความเท่ด้วยความหล่อเอาด้วยความหล่อผมเลยชน เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบมาแล้วครับเก็บ boost เก็บ boost โหนไป แล้ว boost โอ้โหยิงกลางอากาศไม่กอด นี่โชว์ความเซียน โอ้โหผมนี่โดนระเบิดยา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 เยอะเยอะเยอะระนั่นตายเลยครับ ฮ่าฮ่าฮ่ายูนิคอร์นชนะว่ะ เอากดผิดปุ่ม โอ้เวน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  ผมนี่รอ มันเป็นทางลับ มันเป็นทางที่ ฉลาดเท่านั้นจะขึ้นได้ จะปึ๊ด จะปึ๊ดกองดักควาย จะปึ๊ด เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไประเบิดตูม ผมนี่วิ่งมาด้วยความเร็วความเร็วความหล่อ โอ้ยเหี้ยมึงอะ พัดลม เอาชนะเฉย ไม่สนครับมา โอ้โหขอบคุณ มีหน่วย support เขาชื่อ อ๋อเป็นไงบินเลยเมื่อกี้ ผมนี่ค่อนข้างจะ professor เฮ้ยตูม มาดิครับรอใครตัดริบบิ้นรอใครตัดริบบิ้น วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วจังหวะนี้วิ่ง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  โอ้โหจังหวะนี้สไลด์หลบเก็บกล่อง โอ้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 ผมไม่ได้วิ่ง อุ้ย ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง กูขึ้นเลยเนี่ยกูขึ้นเลย เอายูนิคอร์นชนะ โคตรหน้าซีนต้น ซีน อ๋อ หุยอะ มานี่ปลาฉลามมานี่โอ้มชนะไปเลย เอ้ยเดี๋ยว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  อือหือมาด้วยความฉลาดเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า คนทิ้นท้ายย่อมได้ที่ อู้ไปเลยเอา กองดักควาย น่าชนะเป็นไงเราเป็นไงเราเป็นไงเรา แหลกมากเลย แน่ขนาดเลือกด่านยังขึ้น กูนี่ขึ้น ผมนี่ อยากจะไปเล่นด่านนี้ ทับโกดอังปะ ทุย ด่านนี้เป็นด่านฝึก tutorial ตอนเข้าเกมผมจำได้ ผมนี่จำได้แน่นอน แน่นอนที่สุด เก็บ item ใช้ item อ้าวไม่โดน อู้สวิง สวิงบิงบิง คือจะ มาแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมยูนิคอร์นเดทไป เอาแล้วกูตายด้วย มาไม่ขึ้น อ้าวฉลามเดทเรียบร้อย ตรงนี้ต้องสไลด์ สไลด์ สไลด์ด้วยความหลบ <laughs> ด้วยความหลบเฉยด้วยความเท่ดิโอ้ ผมนี่ถึงกับอึ้งอื้ออู้หู เอ้ยเฮีย เฮีย เฮียเอ้ย ควย สัตว์ ไอ้ไร ผมนี่ด่าเกมเป็นชุด เก็บแป๊บ เอาไปแดก โอ้ยทำไมต้องชนบันได ไม่ได้แดกกูอ้าวเดยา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  เฮียเฮียเอ้ย พ่องตายไอ้สัตว์ แม่ง ทำกูตายหลายรอบแล้วคอมเนี่ย เนี่ยกูมาด้วยความรวดเร็วเลยเนี่ยไอ้สัตว์ เนี่ยเดี๋ยวให้กูขึ้นนี่ สวิงแล้วใช้แก๊ส นี่ได้ทั้งไอเทม ฟาบเรียบร้อย มานี่ไปฉลาม ยูนิคอร์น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  โอ้ my god my god โอ้ my god my god my god นานกูตายเลยโอ้ แม่ง ขึ้นเลยเนี่ย คอมทำกู ค้างแล้วกูขึ้น วางระเบิดแล้วกดระเบิดไม่ได้แดก ไปไปฉลามน้อยคอใจ เฮ้ยจะ ไม่ได้แดกไปฉลามโอ้โหโดนกองดักควาย โอ้ยตอนรอบนี้ไม่โดนกองดักควาย กองดักควายฉลามหมดแล้วหรือ วางระเบิด กดระเบิด ตูมนานเลยฉลามแม่งควายจริง อ๋อรู้แล้วทำไมคอมผมค้างผมนี่ลืมเปิดแอร์ ทำไมผมค้าง ฉลามมีคนละ1 point มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมอู้ดิบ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  ผมนี่ดิบมาเลย ดิบมาเล่มันไงล่ะดิบมาเล่ มานี่เอาไม่โดนอีก โอ้โหแม่งไม่โดนอีกแล้ว อะไรกูนักหนาฮะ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 อย่าให้กู ได้ขึ้นได้ขึ้นผมนี่วิ่งโคตรเร็วบอกให้ ผมนี่พุ่งผมเก็บแล้วผมใส่กล่องดักควายด้วยเอาบักสเกลบัก เอาไปแดกเลย โอ้ยฉลามแม่งหลบได้ อย่าระเบิดใส่กู โอ้ยแม่เย็ดแม่เอ้ย คอมเวนอะไรเอ้ย สไลด์ โอ้โหแม่งไปแล้วแม่งไปแล้วแม่งไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปดี ไปดี ไปดี โอ้กูไปดี น่านเป็นไงเล่า คือจะ อย่า นานไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีทางไป Speedrunner เดี้ยงหนึ่งครับ เฮ้ยจุ๊บ ผมนี่สไลด์ ผมนี่พุ่งอู้กระบะด้านหลังไม่เห็นเลยโอ้โห มาแต่ไกลเป็นไงผมหลบได้ อู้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 เดี๋ยวคอมค้างโอเค โอ้มา โอ้โหไม่ได้แดก ผมบอกเลยตรงนี้ไม่ได้แดกผมหรอก ไม่ได้แดกผมหรอก ผมชนะให้ดู ไม่ได้แดกผมหรอก โอ้โอ้โหโอ้โห มึงมานี่ เป็นไงเล่า แถมไม่ได้แถมอีกด่านหนึ่ง อันนี้แล้วกัน You can dodge the golden hook by sliding under it อ๋อ โดยการสไลด์ ด่านนี้นี่เอง อยากจะบอกเลยว่าโคตรเกลียดด่านนี้ ไม่เอา speed หรอกครับ มาแล้วมาแล้วอู้ระเบิด ไม่ได้แดก ผมนี่เก็บ item Speedrunner โดนไปดี โดนดี ตรงนี้แหละครับผมเลยไม่ โอ้คุยเหอะคุยเหอะคุยเหอะ คุยเหอะ ยาคุยเหอะ นั่นไง โอ้เย็ดแม่ ตรงนี้ใครโหนขึ้นไม่ได้ Speedrunner เดียง ผมบอกเลย เอาผมบอกว่าอะไร ผมนี่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงฟ้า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  เอาแย่ง item กูดูนี่คอน ไปดิเดี่ยงไปสอง อู้วิ่งวิ่งเอ๋ อู้หูอ้าวกูตายเฉย ผมนี่ตายเลย อู้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว